สวัสดีจ้าทุกคน ทุกคนคิดถึงทุกคนมากเลย พอดีเรายุ่งอ่ะเราไปซื้อโทรศัพท์ iPhone มาใหม่ ก็ ID นี้ เราจะบอกทุกคนว่า iPhone ทั้งนั้นนะ iPhone แต่พอ iPhone นะทำได้ถ้ามือถือไม่ใช่ iPhone ทำไม่ได้นะ เอาเข้าใจแล้วนะก็ เราจะพาทุกคนไปจับของขวัญ วัน christmas เอาใครอยากได้ ของขวัญ christmas ก็ มาเดี๋ยวมันจะ พาไปแจกไปจับกันเลยแล้วก็ต้องประกบ ID 2นะถ้าไม่ประกบ ID เนี่ยมันไม่ได้ ใหญ่เปลือปลานะ แล้วก็วันนี้เรา เคยสอนไปแล้วว่า ประกบ ID 2อ่ะมันทำยังไงก็ไม่ยากนะถ้าใครติดตามช่องของเราอ่ะก็ไปดูช่องเก่าๆก็ไปดูไอ้คลิปนี้ก็ได้เราก็สอนดูวิธีประกบ ID อะไรนะบ้านคุณครูบ้านคุณครู ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปเอา ID ก่อนใส่ ID ก่อน ID แรกก็บันทึกได้ นะทุกคน เดี๋ยวเราใส่ ID ไม่ใช่ ID นี่นะอันนี้ ID ที่2เดี๋ยวเราเซฟไปก่อน เอากดไปก่อน เดี๋ยว ID นี่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนกำลังหา ID อยู่ลืมไม่ได้เตรียม คิดถึงทุกคนมากก็เลยลืมใส่ ID ทุกคนเตรียมเอาไว้เลยนะ อ้าว9อะไรเนี่ย93 16 16อ่ะ40 15เอ๊ะ15ไม่ใช่16 1 15 69แล้วก็37 32โอ้เรานี่สมองไม่ดี ชอบลืมอ้าวไม่ได้เปิดไฟฟ้าอีกแล้ว น่าเบื่อจังเลยนะทุกคนนะ ก็ประมาณ500 เมตรนะทุกคน ก็โทรศัพท์ iPhone นะทำได้ถ้าโทรศัพท์ Android ทำไม่ได้นะทำได้เฉพาะ iPhone เรา ID นี่มาแล้วเราก็ต้อง อุ้มผู้ชายไป จะได้ถึงและจะได้ไปดูจับของขวัญสองคนว่าไปคนเดียวนี่เหงาเลยเดี๋ยวพี่หลอก ทุกคนใครยังไม่ติดตามช่องของเราก็ติดตามช่องของเราด้วยจะไม่พลาด ID มากมายน่ารักน่ารักมาฝากก็เราไม่ได้ทำคลิปนี้เพราะว่า 2-3 วันไม่ได้ลงคลิปว่าเรายุ่งอยู่ไปซื้อมือถือ iPhone มาก็เลยไม่ได้มาทำคลิปไงก็ โอเค ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเรามาถึงแล้ว ไม่ไงไหนอะแค่นี้เหรอพี่เดี๋ยวอย่าพึ่ง เราก็ต้องไป save ID นี่ก่อน save ID นี่นะ เรา ไปที่ ID ก่อนแป๊บนึง แล้วก็เรา save ID ไปก่อน save ID นี่นะไม่ใช่ เรา save นี่ก่อน เราเขียนว่า K1 จำง่ายๆเลย แล้วก็กด save ไปเลย save เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ ID ใหม่ อันนี้ ID 1นะ ID 1เสร็จได้ ID ที่2บันทึกไม่ได้ ID นี้บันทึกไม่ได้นะเราก็กดเข้าไปเลย ID ที่2 ID ที่2จำได้ยัง กดแล้วนะ ID ที่2เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์อาจจะทิ้งนี่ให้ มาแล้วนี่เหรอ เดี๋ยว มาแล้ว ดูไปก่อน ดูก่อนนี่ไงแต่ยังไม่ได้ประกอบ ID นะเพราะว่ายังไม่ได้ประกอบ ID นี่มันคล้องหน่อยมากเลย เดี๋ยวเราไปประกอบ ID สอง ID มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่า มันขาดไฟอยู่เพราะว่ามันยังไม่มีไฟไง ID ที่1เขาใส่ไฟID ที่2เขาใส่ของนะ ตอนนี้เรามาประกอบ ID เราก็กด เข้าไปที่ใส่ ID แล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็กดเข้าไปที่เราได้ save ไปอ่ะที่เราเขียนว่า K1 K1 ก็เราไปเขียนว่านี่กด เข้าไปเลยมันก็ประกอบแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไฟมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องรอช้ามาแล้วเดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน เดี๋ยวเราปรับก่อน ปรับให้มัน สว่างขึ้น สว่างขึ้นให้มันชัดตาหน่อยนะทุกคน นี่ไงเบอร์5โอเค นี่ไงสว่างขึ้นแล้ว ตอนนี้เราเอาผู้ชายลงก่อนน่าเบื่อจังเลย ชอบตามอย่างเดียว ไม่รู้จะตามทำไมทุกคนน่าจะได้ เห็น intro แล้วนะเราก็ไม่ต้องมาพูดมากอีกเราก็มารายละเอียดหน่อย โอ้โหของขวัญของฉันเอาของไม่ได้ละโอ้โหของขวัญใหญ่มากเลยจะเอาของขวัญกลับบ้านได้ไหมเนี่ยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาใส่โมกลางคืนให้ดูเองนะทุกคนใจเย็นๆ คุณพี่อยู่นั่นแหละคุณพี่อย่าหนีไปไหนนะคุณพี่ คุณพี่รอฉันอยู่นี่แหละฉันไปหาของขวัญตัวเล็กๆก่อนสักชิ้นหนึ่งเพื่อจะเอา ไปกลับบ้าน โอ้โหขวดเรานี่ใหญ่ไปเลยแก้วเนี่ยให้ใครกินเนี่ยทำใหญ่ขนาดนี้โอ้โหก็น่าดูนะทำใหญ่แบบเนี้ย อันนี้ก็ต้น christmas ต้นไม้ก็นะทุกคนก็จะรู้จักอยู่ก็ไม่ต้องบอกมาก ดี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 อ้าวมีหมายเลขด้วยโอ้โหเอาขนมเค้กนี่มาทำอะไรเนี่ย ทำของขวัญเนาะ อ้าวโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงเลย เราลืมบอกว่าไม่ใช่ของเรานะของต่างประเทศ ไม่ใช่ของเอ็ดมินนะของต่างประเทศนะ เอาไปดูเก้าอี้สิโอ้โหเก้าอี้นี่ก็เอาหมวกทำมาทุกคนก็เอาหมวกที่เรามีอยู่ในหัว แล้วก็อันนี้น่าจะห้องน้ำอ่ะน่าจะใช่นะห้องน้ำอ่ะ เอ็ดมินคิดอยู่นะน่าจะห้องน้ำอ่ะ ใช่ ห้องน้ำอ่ะเขาเอาห้องน้ำ ไอห้อง อะไรนะพูดผิดท่อส้วมอ่ะเขาเอาท่อส้วมเอามาใส่แล้วก็เอาหมวกส้วม ใส่ก็เหมือนเก้าอี้โอ้เหมือนจริงๆเลย ให้ไข่นางเนี่ยเราต้องทำตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมเพื่อจะนั่งได้ถ้าเราทำตัวเล็กๆนี่นั่งไม่ได้อ้าวดูสิ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวนั่งใหม่ เอาขึ้นอะไรเนี่ยขึ้นอะไรเนี่ยอ้าวนางขึ้นนี้เหรอ อย่างนี้เหรอไก่มันใหญ่ไปแต่ก็ อย่างนี้ก็ดีเหรอ นะ น่ารักเลยอะทุกคนชอบเขามีหมายเลข1 2 3 4 5 ถึง 9ถึงเขา วันที่ใช่ไหมวันที่มีวันที่ด้วย ตั้งแต่1ถึง24ใช่ไหม24เนี่ยไม่ถึง30นะเพราะว่าเขาไองานนี่มัน วันที่25ใช่ไหมมันคือวันที่24เนี่ยมันเขาจัดงานละ อ้าวแล้วก็มีห้องด้วยเหรอโอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้เราจะมารีวิวยังไม่หมดเลยทุกคน ห้องอะไรเนี่ย น่าอยู่ไหมถ้าใครมาเที่ยว แล้วงงนอนก็เขานอนได้เอาเขาไม่ได้ละหรอ ก็ดีนะครับ น่าจะทำห้อง ให้มันโลก ทำแบบนี้ลบๆแบบก็น่าดูนะแต่มันใหญ่ใหญ่มากเลยทุกคน ไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็มี ID มากมายเยอะแยะที่ ของขวัญ วัน christmas christmas เนี่ย มีเยอะแยะแต่เราเห็นว่าอันนี้มันน่าดูแล้วก็น่าสนใจเลย จะมาบอกทุกคนต่อว่านี่นะถ้าเผื่อจะใครมาเที่ยวด้วยอย่างนี้ประมาณนี้เรามีอีก 3-4 5 6มีถ้าใครอยากได้เพิ่มก็บอกมา แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะมันก็เล็กก็มีนะทุกคนแล้วก็ของ FC ก็เอ็ดมินก็มีแต่นี่ของต่างประเทศก็เลยมันน่ารักเวอร์เลยต่างประเทศนี่ก็อยากจริงๆเลยนี่เหมือนเอ็ดมินมันขี้เกียจทำแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะที่ชอบ ติดตามช่องของเราแล้วชอบเอ็ดมินนะ อ้าวก็เราก็ไม่มีอะไรละ ก็เราจะมาหามุมเพื่อจะถ่ายสกรีนหน้าจอไปเปะ ไปโป๊ะหน้าช่อง YouTube ไปเปะไปโป๊ะ อะไรเนี่ย ไม่ได้เจอนาน 2-3 วันที่ถึงทุกคนมากเลย พูดอะไรก็ติดปากไปหมด คนพี่ไม่น่ารีวิวเลยเพราะเราไม่สบายด้วยทุกคนเป็นหวัดนะ เราหามุมเจอแล้วทุกคน เอามุมนี้ดีไหมแต่เราต้องขึ้นหน่อยให้มันเห็นกล่องของขวัญของเราของใครเอ่ยใครยังไม่ได้ก็มาเอาเลยนะ วันนี้เราจะมาแจกของขวัญ christmas อ้าวเรากำลัง คิดอยู่แล้วก็จะเอามุมไหน มุมนี้ดีหรือยังเนี่ยทุกคน เอาเราปรับก่อน เอาขยับขึ้นนิดนึง เดี๋ยว เราต้องเดินหน้าหน่อยถ้าเราเดินหน้ามากเนี่ยมันก็เห็นพื้นที่ของเราเนี่ยมันไม่น่าดูอ่ะ ไม่น่าดูนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ ขยับขึ้น โอ้มันเล็กไปป่ะทุกคน ให้มันใหญ่ขนาดนี้แล้วโอเค เดี๋ยว ต้องขยับมาอีกใช่ไหมเนี่ย ต้องขยับขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันลงไปมันเตี้ยฉันไม่ใช่คนเตี้ยนะฉันคนพอดี สูงฉันเป็นคนสูงไม่ใช่คนเตี้ย เราก็ปิดโลโก้มันเลยแล้วก็ถ่ายสกรีนปกติเลย เหมือนถ่ายอยู่ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเรากดไม่ตรง อ้าว เราถ่ายยากไม่เคยถ่าย iPhone ไม่เคยใช้ครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย ไม่เคยใช้ iPhone นะทุกคนแต่ก็พยายามกดเพราะว่า iPhone เนี่ยซื้อมาใหม่มันจะนี่หน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันกดไม่ค่อยไปเพราะว่ามันยังไม่ติดรอยนิ้วมือ ถ้าใครซื้อ iPhone มาอ้าวทำไมของฉันทำไมมันติดติดติดอย่างนี้มันทำไมมันลุกไม่รั่ว ไม่ลื่นอ่ะiPhone เป็นอย่างนี้แหละถ้านานๆไป 2-3 วันเนี่ยมันก็ลื่นปกติแหละมันก็ไหวถ้าซื้อมาครั้งแรกก็ มันยังไงนะมันต้องจับ สแกนนิ้วเราอ่ะ นะทุกคนก็มีแค่นี้นะก็ขอบคุณมากเลยที่ทุกคนรอชอบดูช่องของเราตลอดเราจะพา ID มากมายน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนนะแต่น่าเสียดายน่าจะทำเมื่อวานนี้วันที่24ให้เพื่อทุกคนเข้ามาดูแล้วก็เพื่อจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นแต่เราก็จะเพิ่ง เตรียมมือถือเสร็จจะเพิ่งไปซื้อมา ก็ขอบคุณมากเลยที่ทุกคนที่ติดตามช่องของเราให้เรามีกำลังใจ ทำต่อไป ไปที่รักกลับบ้านเราดีกว่าบ๊ายบาย